เอย yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้แบบ CPU run 100หรือแบบ CPU แบบ run สูงๆ การ์ดจอ run สูงๆ อะไรเงี้ย ผมจะมาสอนนะครับ คือมันไม่ยากหรอก คือแค่ไปเปิด VSync ครับ เปิด VSync คืออะไร คือการล็อกเฟรม ถ้าแนะนำให้ล็อกไว้เหลือสัก 60 ข้อเสียมีแน่ครับ เพราะว่ามันล็อกเฟรมแล้วแบบจากตอนเนี้ย120 103เห็นปะแต่ดูแบบ CPU กับการ์ดจอก็วิ่งเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ความร้อนก็ 70 กว่า ถามว่าล็อกเฟรมมันช่วยอะไร คือช่วย drop การทำงานของ CPU และการ์ดจอทำให้มันทำงานได้น้อยลง ก็นี่ครับ ปรับง่ายๆเลยก็เข้ามาที่กราฟิก อาจจะเห็นว่าตอนนี้ผมเปิดแล้ว แต่ว่าทำไมเฟรมมันยังแบบเยอะอยู่ ให้เรามา Advanced Graphic ครับ แล้วก็มาตรงเนี้ย Full Screen ให้เราปรับเป็น Full Screen Exclusive เห็นนี่ไหมให้เรามาปรับเหลือ 60 ครับ กด Space Bar แล้วก็ Enter รอแป๊บหนึ่งหน้าจอมันจะมืด มันจะถามนะครับ Keep new setting แล้วก็กด Enter อีกทีหนึ่งดูครับ เห็นไหมว่า CPU จากตอนแรกทำงาน 60 70 80 เหลือ นี่ 40 50 คือข้อเสียมันก็มีครับ ถ้าใครเล่นแบบ FPS สูงๆมาก่อน หรือแบบหน้าจออย่างผมใช้ 180เงี้ย มันจะไม่ชินตา เพราะแบบมันแบบ มันไม่ได้smooth อะถ้าถามว่าถ้าคนเล่นปกติหรืออะไรเงี้ย มันเล่นได้เลย เพราะว่า 60 เฟรมก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอะเล่นได้ fight ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนที่แบบใช้เฮิร์ตสูงๆมาก่อน หรือเล่นแบบวาโลเล่นอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย แน่นอนครับมันไม่ชินตา แต่ว่าดูการทำงานของ CPU และการ์ดจอเห็นปะมันทำงานน้อยมาก และสิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งคือ อุณหภูมิการ์ดจอครับ จากตอนแรกเห็นไหม70 72 73 ตอนนี้เหลือ 66 เพราะว่ามัน drop การทำงาน ถ้าเมื่อกี้แบบขึ้นไปแตะ100เลยไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าผม stream อยู่ด้วยตอนนี้ เอ้ยไม่ได้ stream อัดหน้าจอ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือแก้พวกแบบบางคนอันนี้อธิบายมาในคลิปเลยว่าบางคนเล่นแล้วแบบหลุดบ่อยเล่นไม่ถึง 10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ยผมเคยเจออยู่เพราะว่าสาเหตุเกิดได้หลายอย่าง เดี๋ยวนี้จะสอนแบบเป็น EP แยกทีนึงหนึ่งเลยอาจจะเป็นที่พวกเกม overlay เกมบาร์อะไรเงี้ยที่เปิดไว้สองคือความร้อน CPU และการ์ดจอ ซึ่งตอนนั้นที่ผมปรับคือแบบปรับภาพแม่ง very high เต็มหลอดอะแล้วแบบอุณหภูมิตอนนั้นวิ่งไป 83 84เงี้ย คือคอมแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันนะ setting หรือ optimize อะไรไว้ ถ้าว่ามันเกิน 85 หรือบางคน 90เงี้ย คือมันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะ หรือ CPU ร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือแบบหลักๆ คือแก้ช่วยเด้งสำหรับบางคนนะ หรือถ้าแบบใครปรับตามผมแล้วยังเด้งหรือแบบเออเฮีย CPU กูยัง run สูงอยู่ก็ เดี๋ยวมาสอนอีกรอบนึงนะ เพราะว่ามัน ต้อง setting หลายอย่าง มันแล้วคอมแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับวัยรุ่น